สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมขลุ่ยเมืองล้านนานะครับ เป็นขลุ่ยเมืองล้านนาเสียงดั้งเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำรีวิวไว้ก่อนนะครับ จะเอาไปส่งให้โรงเรียนนะครับ โรงเรียนอนุบาลเวียงใต้นะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่แหละครับ เดี๋ยวเดินทางไป ประมาณสัก1 กิโลนะฮะเดี๋ยวเอาไปส่งให้ที่โรงเรียน หลังจากที่ทำคลิปเสร็จ ก็ คุณครูนะครับจะเอาไปสอนนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งจริงๆเป็นขลุ่ยล้านนางานมาตรฐานชุดแรกๆเลยที่ผมทำขายนะฮะก็ทำขายไปบ้างแล้ว ชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไป สอนนักเรียนก่อน 60 เลานะครับ 60 เลาก็คือตัวนี้เนี่ยทางผมไม่ได้สนับสนุนไปทั้งหมดเหมือนทุกครั้งนะครับ แต่ว่า ทางโรงเรียนนะครับ ทางผู้ปกครองก็ช่วยในเรื่องของค่าวัสดุอุปกรณ์เข้ามานะฮะอันนี้คือเราสนับสนุนด้วยในส่วนของ ค่าแรงในส่วนของกำไรต่างๆ เราตัดออกไปหมดเลยนะฮะอันนี้ บำรุงท้องถิ่นบำรุงท้องที่ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูขลุ่ยล้านนากันอย่างละเอียดกันเลยนะครับ ขลุ่ยล้านนานะครับ เป็นขลุ่ยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะคือเป็นขลุ่ยเลาเล็กนะครับเพราะว่าขลุ่ยหลิบไทยนั่นแหละครับ แล้วก็มีโทนเสียงแหลม เสียงแหลมจัดจ้านนะครับ เสียงแหลมขึ้นได้จนสูงสุดหวีดเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะของรูบังคับเสียงเนี่ยนะครับ รูบังคับเสียง ที่เท่ากันหมดทุกรูนะครับ คล้ายๆกับขลุ่ยหลิบและขลุ่ยเพียงออของไทยนะครับ ทางภาคกลางนะครับ จริงๆ อันนี้ก็เป็นขลุ่ยไทยชนิดหนึ่งแต่เป็นขลุ่ยไทยภาคเหนือนะครับ แล้วก็ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะก็คือไม่มีรูนิ้วค้ำนะครับขลุ่ยล้านนาไม่มีรูนิ้วค้ำครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำจาก PVC นะครับ เป็นเนื้อ PVC สีลายไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเนื้อ PVC สีครีมงาเทียมนะครับ อันนี้ก็ทำเลียนแบบมาเป็นไม้ชิงชันเทียมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาช้างเทียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชม ระบบโน้ตของขลุ่ยล้านนากันเลยนะครับ อันนี้ใช้เป่าวงแห่ล้านนานะครับสล้อซอซึงนะครับ ขลุ่ยล้านนาจะเริ่มโดตรงนี้นะครับ จะมีทีต่ำลาต่ำซอนต่ำแล้วก็มีทีสูงลาสูงซอนสูงนะครับ เริ่มโดตรงนี้เรนะครับมีฟาเนี่ย จะจับแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับการไล่สเกลของขลุ่ยไทย ก็จะไปตรงกับ T flat ของไทยนะฮะ แล้วก็ซอนนะครับลา ทีแล้วก็ โดนะครับ แล้วก็เรียงสูงขึ้นไปได้ เร มีนะครับ ฟานะครับ แล้วก็ซอนสูงก็จะปิดหมดเป็นซอนสูงอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเป่าให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อีกรอบนะครับ จริงๆฟาก็จะจับได้2แบบนะครับถ้าแบบ ล้านนาเดิมๆก็จะเป็นฟาอย่างนี้ ก็เหมือนกับขลุ่ยเพียงออนะครับแล้วก็เรียงไปเลยแต่ว่าพอเป่าแบบร่วมสมัยนี่มันก็จะมีการดรอปครึ่งเสียงก็จะมีการปิดอย่างนี้บ้างนะครับประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือขลุ่ยล้านนาจะเป่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองชมตัวนี้อีกตัว นะครับหรือ การเป่า ในรูปแบบต่างๆเนี่ยเป่าได้ยังไงบ้างผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พูดไว้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ทางล้านนาเนี่ยเขาจะเรียกเสียงเนี่ยเป็นลูก3ลูก4ประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่มีความเข้าใจถ่องแท้ในเรื่องของลูก3ลูก4แต่ก็ถ้าเราพิจารณา ไปตามหลักการนะครับก็จะเป็นโดซอนซอนโดประมาณนี้นะครับโดซอนกับซอนโดสลับทางกันนะครับจริงๆขลุ่ยล้านนาก็เป่าได้ทุกทางนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นโดเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าลูก4อันนี้ลูก3เองครับ นะครับพอ3ก็ นะครับแล้วก็แบบนี้ก็ได้ นะครับได้หมดแล้วเราจะเป่าก็ได้ทั้ง2ทาง3ทางแต่ว่าที่สอนกันเป็นหลักจริงๆก็จะเริ่มต้นโดตรงนี้นะครับผมทำตารางโน้ต ไปให้ก็จะเริ่มโด ในตำแหน่ง4นิ้วเหมือนกันนะครับนี่ครับ โดเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นโด นะครับจะเริ่มโดตรงนี้4นิ้วเหมือนกันไม่มีรูนิ้วค้ำนะครับตารางโน้ตก็จะมีแถมไปให้ด้วยเดี๋ยวทำคลิปรีวิวไว้ก่อนครับเผื่อโรงเรียนไหนในภาคเหนือเนี่ยสนใจที่จะเอาไปสอนนะครับก็สามารถสอบถามมาได้นะครับมี2สีมีสีลายไม้กับสีครีมงานะครับสั่งมีจำนวนมีราคาส่งให้แล้วก็ ผมขายปลีกผมขายอยู่เลาละ250 บาทนะครับ อันนี้ขายปลีกขาย250 บาทแต่ราคาส่งเนี่ย ก็สอบถามมาทางช่องทางที่ลงไว้ให้นะครับก็ขั้นต่ำ10เลาขึ้นไปหรือว่าจะสั่งมากกว่านั้นเป็น100เลาก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจำนวนมากเราต้องรอรอบผลิตรอบทำนะครับรอได้นะครับเดี๋ยวลองฟังเพลงนะครับฟังเพลง เอาเพลงง่ายๆก่อนอย่างเพลงล่องแม่ปิงนะครับล่องแม่ปิงเนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นขลุ่ยรุ่นล่องแม่ปิงเลยนะฮะผมใส่สติกเกอร์เป็นล่องแม่ปิงเลยเพราะว่า ก็จะได้เข้าใจง่ายว่านี่คือขลุ่ยล้านนาขลุ่ยเมืองขลุ่ยเหนือนะครับจริงๆก็คือเราจะเรียกว่าขลุ่ยเมืองนะครับขลุ่ยเมืองผมเติมเป็นขลุ่ยเมืองล้านนานะครับ ซอนซอนซอนลาซอนมีซอนลาโดเราไล่เลยโดเรมีฟาซอน ลาทีโดซอนซอนซอน เดี๋ยวลองฟังอีกเลานะฮะ ครับเสียงก็จะออกมาประมาณนี้ ขึ้นสูง ทางล้านนาเนี่ยเขาเล่นเขาจะเรียกว่าการริ้วเสียงประมาณนี้ครับริ้วเสียงแต่ว่าผมไม่ถนัดทางด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะของการขึ้นสูงแล้วก็เหมือนตบหัวลงมาครับ นะครับจะขึ้นสูงประมาณนี้ซึ่งขลุ่ยก็สามารถขึ้นได้อย่างเต็มเสียงเลย สามารถขึ้นสูงได้อย่างสบาย แล้วเราเป่าเพลงอื่นๆได้ไหม เดี๋ยวผมลองเป่าเพลง ลาวครวนดูนะครับ ซอนมีอะไรโดเรมี ขึ้นสูง ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหลบลงต่ำก็ได้นะฮะเดี๋ยวลองเพลงอื่นๆบ้างนะครับ ลองเพลงลาวจ้อยนะครับ โดเรมี เดี๋ยวลองเพลงประสาทไหวสักหน่อยนะฮะเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมไปจัดส่งแล้วนะครับ ก็มีเยอะเดี๋ยวให้ดูให้ทุกท่านได้รับชมกัน หนักนะครับ นี่ ทั้งหมดนี่เลยนะฮะก็ จริงๆใน ตรงนี้มี 80 เหล่านะครับมี 80 เหล่าเดี๋ยวผมจะ เตรียมนำไปส่งให้แค่ 60 เหล่าตามที่ต้องการนะครับ ตามที่สั่งมา หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ตอนนี้มีโรงเรียน ปายวิทยาคารก็จะ ทำการสอนขลุ่ยเพียงอนะฮะท่านใดที่ต้องการสนับสนุนเด็กๆ ในชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เนี่ยผู้ปกครองนะครับเป็นคนช่วยออกค่าอุปกรณ์นะฮะ แต่ท่านใดอยากจะสนับสนุนเด็กๆ หรือว่าอยากจะอุดหนุนผมด้วยในการเชิงทำบุญกับสถานศึกษาก็สอบถามมาได้เลยนะฮะมีราคาส่ง นะครับสำหรับคนที่จะซื้อเพื่อสนับสนุนไปให้โรงเรียนใช้สอน บุตรหลานของท่าน หรือว่า สอนในโรงเรียนที่เขาต้องการนะครับ ก็สอบถามมาได้ หรือว่าท่านใดจะช่วยเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์แบบ ที่ผมทำอยู่ ตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 7 เนี่ยก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ตั้งแต่ 1 ปีที่ผ่านมาที่ผมเริ่มโครงการขลุ่ยเพื่อการศึกษาก็ตอนนี้ เราทำไปแล้ว 7 โรงเรียนนะฮะ นักเรียนก็ได้เรียนได้ศึกษาขลุ่ยมาตรฐานนะครับ ไปแล้ว 7 โรงเรียน ก็รวมประมาณเกือบ 200 เหล่าแล้วนะ สำหรับชุดนี้เนี่ย ผมไม่ได้เป็นคน ตั้งโครงการ อันนี้ไม่ใช่ขลุ่ยโครงการเพื่อการศึกษา ตัวนี้ทางผู้ปกครองสนับสนุนในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์เข้ามานะครับ แล้วก็ ทางเราก็ เป็นคนทำนะครับ แล้วก็ตัดในเรื่องผลกำไรออกไปทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ครบ อย่างสมมุติ 1 ท่าน 1 เราเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะครบ ตามต้นทุนที่เราจะทำก็ ผมสนับสนุนเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทางผู้ปกครองด้วยที่เห็นประโยชน์ในทางด้านดนตรีล้านนานะครับ ท่านใดสนใจที่จะสนับสนุนขลุ่ยนะครับ หรือว่าจะทำบุญด้วยตัวท่านเองก็สามารถสอบถามผมมาได้เลยนะครับ มีราคาส่งราคาพิเศษให้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องขอตัว จัดส่ง ขลุ่ยชุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปส่งให้ที่โรงเรียนเลย อาจจะทันในการใช้สอนวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีคู่มือไปให้คุณครูด้วยนะฮะ นี่เป็นคู่มือที่เราจัดเตรียมขึ้นมาเป็นตารางโน้ตนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ